สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งทำเกษตรของแท้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังไดคะคนเฮ็ดเกษตร สีผิวก็ประมาณนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เมียฝรั่งนะคะพี่น้อง <laughs> บ่อยากใส่คำว่าเมียฝรั่งเลยค่ะ มันบ่สมเลยนะคะ อยากอายอยากอายพี่น้องค่ะ แต่ก็ว่าอยากบอกประสบการณ์ อยากเล่าประสบการณ์ก่อนที่จะเอาไปเบิ่งต้นทุเรียนกันพี่น้องนะคะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเนาะพี่น้องคะแม่ตุกกับเป็นคนจังหวัดพิษณุโลก ความฝันก็คือกลับบ้านมาทำเกษตร เพื่อ เอาไว้อยู่ไว้กิน พี่น้อง อยากบอกว่า ถ้าไม่ลงมือทำเราจะไม่เห็นคำตอบคำตอบนะคะพี่น้อง ถ้าบ่ลงมือเฮ็ดแม่ตุกก็สิบ่เห็นคำตอบ มันก็สิอยู่ในใจของแม่ตุกตลอดมาแล้วอีกอย่างการเฮ็ดเกษตรแม่ตุกก็สามารถบอกเราให้เพื่อนๆฟังได้นะคะว่า มันเป็นยังไง การที่เราไม่มีความรู้แต่มีแค่ความฝันแล้วก็มีเงินต้นทุนเล็กๆน้อยๆชีวิตของแม่ตุ๊กอะ ไม่คิดว่า ฉันจะอยู่ให้มันรวยอยู่ต่างประเทศฉันจะรวยแล้วฉันค่อยกลับมาแต่คำว่าเราคิดว่าเราพอแล้ว ผัวใกล้เกษียณแล้วเรากลับมาทำเกษตร พอเรากลับมาสิ่งที่เจอ คือหนึ่งการทำเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ใจและความอดทนอย่างเดียวสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่ก็คือ เงินค่ะนะทุนทุนนะคะใครที่จะอยู่รอดแล้วก็อยู่ไม่รอดก็คือทุนนี่แหละค่ะนะคะตื่นเช้ามาก็ใช้เงินยามนอนเรายังใช้เงินเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าอะไรหลายๆอย่างนะคะบางคนน่ะจ่ายค่าประกันด้วยนะแต่สำหรับแม่ตุ๊กอะ มาอยู่ไม่มีประกันเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคิดดีๆนะคะจะกลับมาทำเกษตรวันนี้ เห็นคำตอบแล้วนะคะว่าเกษตรน่ะมันได้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง นิดๆนะคะเพื่อนๆก็จะ มืดๆแดดหายไปแล้วค่ะ ก็ให้น้ำทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ รอบต้นทุเรียนแม่ตุ๊กก็จะปลูกพริกไปด้วยค่ะทุเรียนกำลังที่จะแตกใบอ่อนซึ่งแตกไป สองรอบแล้วค่ะนะคะ หลังจากที่แม่ตุ๊กได้ลงมือในการทำเกษตร ตอนแรกๆกลับมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ แม่ตุ๊กเริ่มอ่าอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีทุน ใครที่ไม่มาไม่มีทุนแล้วกลับมาทำเกษตรเนี่ยถามว่าทำได้ไหม ยากนะคะ ยากมาก แม้กระทั่งขุดเนี่ยค่ะ ขุดดินน่ะเพื่อนๆ คุณยังต้องใช้รถแมคโครมาขุดเลยค่ะ จะใช้จอบขุดได้ไหม ได้ ได้นะ แต่แม่ตุ๊ก เอ่อ คงจะแรงไม่พอ ทำคนเดียวไม่ไหวแน่เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ดูค่ะ นะคะ แล้วก็ไปดูทุเรียนกัน แม่ตุ๊กปลูกทุเรียนแบบไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ แต่อยู่ที่ใจและความอดทน แบบความฝันนะคะ ว่าเราอยากมีสวนทุเรียนเล็กๆ พอมาปลูกครั้งแรกนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบ กว่าต้น เพื่อนๆ ในพื้นที่สองไร่แม่ตุ๊กปลูกระยะชิดนะคะ เจ็ดสิบ กว่าต้นปีแรกที่มาอยู่ เพื่อนๆค่ะ อยากบอกว่า ไม่รอดตายทั้งหมดนะคะ ก็เหลืออยู่เออไม่หมดค่ะ เหลืออยู่สองต้นนะคะ ถามว่าถ้าเหลืออยู่สองต้น มันจะประสบผลสำเร็จไหม ไม่ค่ะ เป็นอะไรที่เอาใจยากมากๆทุเรียน โดยพื้นที่ของแม่ตุ๊กก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ ส่วนต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เป็นทุเรียนรอบที่สองนะคะ เอามาปลูกทั้งหมดเนี่ย ประมาณสี่สิบ อืม สี่สิบสี่ต้นนะคะเพื่อนๆ รวมกับของเก่าก็เป็น สี่สิบหก ต้นในพื้นที่สองไร่นะคะ ของเก่าเหลืออยู่สองต้นนะคะ อันนี้แม่ตุ๊กปลูกได้น่าจะเข้าเดือนที่สี่กับห้าแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็ต้องไปดู อันนี้เขาแตกยอดสองรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะนะคะ บางต้นก็เขียวเขียวนะคะ บางต้นก็ใบยอดเขาเหลือง แต่ว่าถามว่าเขาแตกยอดไหมแตกค่ะนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เย็นแล้วค่ะ ใบเขาสลดลงนิดนึงนะคะ นะคะ การปลูกของแม่ตุ๊กก็ปลูกแบบความแบบ ความรักอะค่ะ แบบความตั้งใจที่อยากจะกินทุเรียน พอเรามาลงมือเห็นมือลงมือปลูก จากการที่เราได้ศึกษาจากเอ่อ YouTube เราจะไม่เห็นว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้แม่ตุ๊กเห็นกระจ่างชัดด้วยว่าพื้นที่ดินของแม่ตุ๊กเป็นพื้นที่ดินเหนียว มันเป็นพื้นที่ที่ร้อนและก็แล้งมากๆ หน้าแล้งมานะคะเพื่อนทำอะไรก็ยาก โดยเฉพาะดินเหนียวนะมันมีเอ่อมันมันไม่มีอะไรเลยนอกจากดินแล้วก็ลูกรังอย่างนี้นะคะ อินทรีย์วัตถุเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มีเลยแม่ตุ๊กก็เลยต้องมาเอาหญ้าแกลบทุกอย่างค่ะ ที่แม่ตุ๊กเอ่อเอามาผสมนะคะ เออ ตอนนี้แม่ตุ๊กก็ มีผู้ใหญ่สนับสนุนใจบุญซื้อเครื่องตัดหญ้าให้แม่ตุ๊กนะ ก็ใกล้จะมาแล้วค่ะนะคะ ใกล้จะมาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แม่ตุ๊กก็คิดว่าช่วงหน้าฝนก็จะได้ตัดแล้วเอาหญ้ามาคุมอย่างเต็มที่ ตอนนี้แม่ตุ๊กอาศัยหญ้ามาคุมดินนะคะ เพราะว่า มันร้อนมันแล้ง เพราะฉะนั้นแม่ตุ๊กเลยทดลองกันปลูกทุเรียนแบบไม่มีความรู้ แต่ว่าปลูกแบบสามต้นนะคะเพื่อนๆปลูกสามต้นค่ะ นะคะ อันนี้ทุกๆต้นที่ให้เพื่อนๆเด็ดเนี่ยเขามีการแตกยอดที่ดีมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็พื้นที่มันแล้งมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าจริงๆแล้วมันปลูก ติดกันเกินไปไหม เอาใจจริงนะคะ มันก็ติดค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ไง เราไม่มีความรู้ไง เราก็เลยอาศัยให้เขาอยู่ด้วยกัน พึ่งพาซึ่งกันและกันดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปดูอีกสามต้นค่ะ ในใจของแม่ตุ๊กนะคะ การเกษตรเนี่ย ตอนนี้เดินไปพังๆนะคะเพื่อนๆ เดินไปพังๆอ่ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กให้ดู ฟักทองค่ะ ซึ่งแม่ตุ๊กปลูกไว้ตามโคกทุเรียน อ่า ปลูกแล้วมันก็มีต้นผลอ่อนด้วยนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ นี่นี่นี่มาดูค่ะ ผลอ่อน ซึ่งแม่ตุ๊กเอาหญ้าคลุมไว้นะ เอาหญ้าคลุมไว้ทำไม เพราะว่า อ่า เต่าเขาเรียกว่าอะไร ที่มัน ไม่ใช่เต่าทองสิ เขาเรียกว่าตัวที่ฝังแล้วมันมีไข่อ่ะ มีไข่มีหนอนน่ะ เออ นั่นแหละ นะคะ แม่ตุ๊กก็เลยใช้หญ้า แม่ตุ๊กใช้หญ้าคลุมไว้ ไม่ให้ตัวแมลงวันทอง เออ เข้าไปฝังตัวอ่อนนะคะ <sighs> กลับมาทำเกษตรด้วยใจรักเพื่อนๆ ใครที่ไม่มีต้นทุนถือว่า ยากที่จะ ทำแล้วงอกเงยนะคะ เท่าที่แม่ตุ๊กสังเกตสิ่งที่แม่ตุ๊กได้จากการเกษตรนะเพื่อนๆ แม่ตุ๊กได้อะไรก็คือความสุข ความหวัง ถามว่ามาอยู่ สี่ปีแม่ตุ๊กได้เงินอะไรกลับคืนมาบ้างไหม ไม่ค่ะ มีแต่การลงทุน ความเหนื่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ <sighs> ทำแบบ ไม่มีเก็บอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรในในในสมองของแม่ตุ๊ก มันทำแค่พออยู่พอกินนะคะ มีได้แค่พออยู่พอกิน จะคิดว่าทำแล้วมีพอเก็บนั่น มันยากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละ คนอื่นเขาสำเร็จก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสำเร็จ ไปเหมือนคนอื่น เพราะว่าโชคชะตาคนเราและความสามารถของคนเรามันต่างกันนะคะ ไปดูอีกสามต้นค่ะ อ่า สามต้นนี้ก็ปลูกสาม สามเหมือนกันนะคะ โคกนี้ก็สามต้นเหมือนกัน อาศัยพี่เลี้ยงนั่นก็คือนี่ค่ะ กล้วย กล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็เวลาตัดลงมาแม่ตุ๊กก็ลงมาเลยค่ะ นะคะ อ่า แม่ตุ๊กลองคุยเขี่ย ดูระบบรากของเขานะคะ รากเขาเดินดีมาก ขาวจั๊วเลยค่ะนะคะ เริ่มแตกแขนงออกด้านข้างมาดูใบเขานะคะ นี่ค่ะใบ นะ ใบ นะคะ ใบสวยค่ะนะคะ มันก็จะมีใบเหลืองๆร่วงไปบ้างนะคะ ดีมากเลยค่ะนะคะ ทั้งสามต้นนี้นะคะ เออ โอเค หันกลับมานะคะเพื่อนๆ มาพูดกันต่อเลยค่ะ แม่ตุ๊กอะไม่มีความรู้ทางด้านเกษตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แม่ตุ๊กใช้ทุนค่อนข้างที่จะเยอะในการทำเกษตรนะทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จมันก็คือขาดทุนค่ะ อะไรหลายๆอย่างแม่ตุ๊กอยากจะบอกว่า อยากให้เพื่อนๆเก็บเงินเยอะๆหลายๆคนนะคะกลับบ้านมาทำเกษตร มันไม่เห็นผลภายในหนึ่งปีนะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วไม่รู้จะได้ขายไหม ทำแค่กินอ่ะเพื่อนๆถ้าทำแค่กินอนาคตเมื่อเราแก่ไปอ่ะ แม่ตุ๊กขอตอบตรงๆเลยนะ ถ้าเราอยู่เมืองไทยอ่ะ เป็นภาระลูกหลานแน่นอน อันนี้อยากบอกว่าถ้ามีการเลือกตั้งนายกนะไอ้ที่แจกบัตรคนจนเนี่ยไม่เห็นดีนะ เพราะคุณจะเอากฎเกณฑ์ มาบอกว่า ต้องเข้าเกณฑ์จริงๆคุณถึงจะได้ อยากถ้าแจกนะถ้าแจก เอาไปแจก ผู้สูงวัยเดียวไหมไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคุณรวย คุณได้เท่าเทียมกันหมด นะคะในวันหนึ่งดิฉันก็ต้องแก่ต้องเฒ่าเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะได้เงินในส่วนนั้น เอาไปปรับเงินผู้สูงวัยให้สูงขึ้นดีกว่าไหมดีกว่ามาแจกเนี่ย หาเสียง นะหาเสียงเอาอันนู้นอันนี้มานะคะ ไปดูผู้สูงวัยดีกว่าค่ะนะคะ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนแก่เขาจะได้ มีเงินใช้จะได้ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรลูกเต้าจะได้ไม่ต้องห่วงจะได้มีกำลังขับเคลื่อนในการ ทำหน้าที่ต่อไปก็คือการหาเงินหาทองไม่ต้องห่วงด้านหลังอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เอาดีๆนะนักการเมืองทั้งหลายฝากด้วยค่ะนะคะ นะคะโอเคค่ะอย่าบอกว่าเกษตร ใครๆก็ทำได้แต่ทำแล้วจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับแม่ตุ๊กยังไม่เห็นความสำเร็จแต่ว่าหวังไว้วันหนึ่งมันจะเป็นสิ่งที่แม่ตุ๊กได้กินบ้างถึงแม้ไม่ได้ขายนะคะตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยค่ะเอาดีที่สุดเพื่อนๆเก็บเงินเยอะๆนะคะก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยแล้วมาทำเกษตร เอาอนาคตมาทิ้งไว้กับเกษตรมันไม่คุ้มกันนะคะฝากไว้ให้คิดขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม